Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 50%อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวbitdroidกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม สำหรับคุยข่าวเข้มวันนี้นะครับผมก็มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัว bitcoin นะครับผมรวมถึงก็จะมีข่าวดีของทางด้าน NFT นะครับผมด้วยกัน 2 ข่าวด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับตัวข่าวนี้เนี่ยเขาได้มีการรายงานนะครับจากนักวิเคราะห์ในตลาดนะครับว่าดูเหมือนว่าไอการ action ของเฟดในรอบนี้นะครับผมจะเหมือนกับว่าจะทำให้เป็นมุมมองที่เป็นกระทิงหรือ bullish สำหรับเจ้าตัว bitcoin อีกแล้วนะครับผมก็ขอเริ่มด้วยตัวเลข US Dollar Index หรือ DXY กันก่อนนะครับผมที่อย่างที่ทราบกันนะครับในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ไอตัว DXY ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมเป็นเทรนขาขึ้นมาสักพักหนึ่งและไปทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในรอบที่เรียกได้ว่า1ปี2เดือนเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับตัวดัชนีค่าเงินดอลลาร์ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าล่าสุดนะครับในสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าการขึ้นตรงนั้นจะเกิดการพักฐานย่อตัวลงมานะครับผมซึ่งส่งผลทำให้ตอนนี้ค่าดัชนีดอลลาร์นะครับของเมื่อวานเนี่ยปิดไปที่แถวๆประมาณ 96 นะครับผมหรือก็คือลดต่ำลงมากว่า 1.5% จากจุดสูงสุดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ทางความสัมพันธ์ระหว่างตัวดัชนีค่าเงินดอลลาร์กับตัวราคา bitcoin เนี่ยมักที่จะสวนทางกันอยู่บ่อยๆนะครับผมและการที่ราคา bitcoin ขึ้นมาในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลมาจากตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผมและเหตุผลนะครับผมอย่างแรกเลยที่ทำให้ตัวดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นถึงขนาดนี้นะครับผมก็เพราะว่า นักลงทุนในตลาดทั่วไปบนโลกเนี่ยเขากังวลกันเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่มีโอกาสมากๆที่จะขึ้น 0.25% ภายในเดือนมีนาคมของปีนี้ที่จะถึงนั่นเองนะครับผมแต่ก็มีนักวิเคราะห์เอาข้อมูลมาแชร์นะครับผมก็ดังนี้เลยนะครับจากตามข่าวนี้เลยอย่างแรกเลยนะครับผมจะเป็นตัวเลขนะครับอันนี้เป็นตัวเลขของ การผลิตของทางประเทศสหรัฐอเมริกาการเติบโตของการผลิตนะครับผมคือต้องบอกว่าไอเหตุผลที่ เฟดเนี่ยเหมือนกับปีนี้พยายามจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย เป้าหมายตัวแรกของเขาก็คือการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะลดอัตราเงินเฟ้อถูกไหมครับเรื่องนี้ทุกคนทราบกันดีนะครับผมแต่จริงๆแล้วเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ที่ทำให้เขากล้าที่จะตัดสินใจว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากการที่เศรษฐกิจมันควรที่จะต้องเริ่มฟื้นตัวแล้วนั่นเองนะครับผมเขาต้องเล็งเห็นถึงปัจจัยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจตรงนี้ก่อนนะครับผมเขาถึงจะกล้าขึ้นตัวอัตราดอกเบี้ยจริงๆแต่จากข้อมูลล่าสุดนะครับพบว่าไอ้ตัวเลขการผลิตของ US ตรงนี้เนี่ยผลปรากฏว่ามันลดลงนะครับผมแทนที่จะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันส่อถึงการ เติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เติบโตเท่าที่ทาง เฟดหรือว่าทางตลาดเนี่ยเขาคาดการณ์กันไว้นะครับผมหรือก็คือ ไอการที่มันเติบโตน้อยเช่นนี้หรือแบบมีการเติบโตที่มันลดลงแบบนี้เนี่ยมันส่งผลทำให้มุมมองนะครับของนักลงทุนในตอนนี้เนี่ยอาจจะเริ่มมองว่าเฟดมีโอกาสที่จะเลื่อนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปอีกนั่นเองอาจจะไม่ได้ขึ้นภายในเดือนมีนาคมนี้แล้วก็เป็นได้แต่ก็ต้องบอกว่าตรงนั้นยังเป็นความเห็นของคนส่วนน้อยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ยังมีมุมมองนะครับว่ายังไงเฟดก็น่าจะขึ้นภายในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนนะครับผมซึ่งตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยผลปรากฏว่านะครับผมไอตัวเลขการผลิตตรงนี้เนี่ยมันลดต่ำลงนะครับต้องบอกว่าลดต่ำลงนะครับ3เดือนติดต่อกันละ จนถึงล่าสุดตอนนี้ก็คือประกาศของเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับผมคือค่า index ตัวนี้นะครับมันลดต่ำลงไปถึงระดับ 57.60 นะครับต้องบอกว่าต่ำสุดตั้งแต่1ปี2เดือนที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับผมก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับผมทีนี้อีกตัวเลขหนึ่งนะครับที่น่าสนใจยิ่งกว่านะครับก็คือตัวเลขการจ้างงานในภูมิภาคตามบริษัทต่างๆนะครับของทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม มีการเปิดเผยจากตัว ADP Research นะครับหรือสถาบันการวิจัยนั่นแหละนะครับผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้ตัวเลขไอการจ้างงานตรงนี้เนี่ยมันกลับลดลงกว่า 301,000 ในเดือนธันวาคมเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกว่ามันเป็นการลดลงที่มากที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นๆของ การเกิดตัวโควิด -19 หรือก็แปลว่าการจ้างงานตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันยังดูไม่ค่อยมีการฟื้นตัวเท่าที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองอย่างที่แอดได้บอกไปเลยก็คือมันก็เลยเป็นมุมมองที่คลี่คลายกับตัว ราคาสินทรัพย์เสี่ยงยกตัวอย่างเช่น cryptocurrency นั่นเองทำให้ราคาในช่วงสัปดาห์นี้ของ bitcoin เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นว่ามีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องอย่างที่เห็นนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นการฟื้นตัวแบบยังไม่สามารถบอกทิศทางอะไรได้ในระยะกลางถึงยาวก็ตาม แต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยหากใครมีของอยู่ก็อาจที่จะบรรเทาอาการหวาดกลัวลงได้บ้างนะครับผมตรงนี้ก็เลยเป็นข่าวดีๆที่บอกว่าเฟดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเลิก FUD แล้ว <laughs> เพราะว่ามันส่งผลให้ราคา bitcoin ขึ้นนั่นเองจากการที่นักวิเคราะห์บอกข้อมูลตรงนี้นะครับผมแต่ตัวเลขนะครับอย่างที่แอดได้เน้นย้ำไปก็คือตอนนี้จาก Chicago Mercantile Exchange Fed ตรงนี้นะครับผมเขามีมุมมองนะครับว่ากว่า 94.4% เลย มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ในเดือนมีนาคมนี้นะครับยังไงเฟดก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ย 0.25% นะครับผมและส่วนที่เหลือเนี่ยเขายังไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าก็มีบางเจ้านะครับนักวิเคราะห์บางเจ้าที่เขามองว่ามันไม่ใช่แค่การขึ้น 3 รอบอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์ไว้นะครับสำหรับปีนี้ไม่แน่ว่าเฟดอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า 3 ครั้งในปีนี้รวมถึงในบางครั้งอาจจะสูงกว่า 0.25% เสียด้วย เพราะฉะนั้นยังไงนะครับนักลงทุนก็จำเป็นที่จะต้องระวังความเสี่ยงในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดตรงนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะว่าอย่างที่แอดสรุปให้ในข่าวเมื่อวานนะครับผมที่ทุกคนก็จะเล็งเห็นแล้วนะครับไม่จำไม่ได้ว่าเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนะประมาณนั้นว่าตอนนี้นะครับผมปัจจัยที่จะเข้ามากระทบราคา bitcoin เนี่ยไม่ใช่ตัวปัจจัยพื้นฐานในตัวของมันเอง แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาคเสียมากกว่าหรือก็คือจะเป็นพวกตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆ หรือแม้แต่การขึ้นลงของตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับที่ส่วนใหญ่จะเข้ามากระทบตัวราคา bitcoin ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นประเด็นที่น่าจับตามองจึงไม่ใช่เรื่องพื้นฐานของ bitcoin นะตอนนี้ แต่เป็นเรื่องพวกนี้ต่างหากที่เราต้องโฟกัสและให้ความสนใจกับมันนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นข่าวดีนะครับสำหรับราคา bitcoin เพราะอย่างที่บอกไปอย่างแรกคือ Dollar Index เนี่ยมันลดต่ำลงนะครับ เนื่องจากนะครับผมเริ่มคลายกังวลและมองว่าอาจจะมีโอกาสที่เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยภายในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคข่าวแรกก็ประมาณนี้ครับ สำหรับข่าวถัดไปนะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องการทำ legal tender ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัว bitcoin บนโลกใบนี้นะครับผมก็จากล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมอย่างที่แอดได้เคยแชร์ข่าวไปว่าตอนนี้รัฐอาริโซนาของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการยื่นตัวบิลนะครับในการขอ legal tender นะครับหรือก็คือการที่จะใช้ bitcoin ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายที่รัฐของเขานะครับผมแต่เป็นการยื่นเฉยๆนะยังไม่ได้มีการ approve แต่อย่างใด และล่าสุดนะครับเมื่อประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมคุณคนนี้นะครับผมหรือนักประกอบการธุรกิจชื่อดังคนหนึ่งนะครับที่ประเทศแคนาดาเนี่ยเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าทำไมประเทศแคนาดาเนี่ยถึงไม่เริ่มทำให้ตัว bitcoin เป็น legal tender ตามประเทศอื่นๆที่เคยทำไปนะครับเพราะเขามองว่าไอ้ตัวการที่ทำ bitcoin เป็น legal tender ตัวนี้เนี่ยน่าจะส่งผลดีด้วยกับตัวแคนาไอตัวเงินโดยสรุปใน balance sheet ของประเทศแคนาดานะครับผมแล้วเขาก็ให้มุมมองเสริมเพิ่มเติมว่าไอการทำ legal tender ของ bitcoin ตัวเนี้ยไม่ได้ทำเพื่อ มาเอาชนะตัวเงิน fiat หรือตัว Canadian Dollar นะครับผมแต่เขาทำมาเพื่อสนับสนุนไปด้วยกันนะครับก็คืออยากจะให้ทั้ง2อย่างอ่ะมันเติบโตคู่ไปด้วยกันนะครับผมและอย่างที่เพื่อนๆทราบกันก็คือประเทศแคนาดาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้มีการต่อต้านอะไรในตัว cryptocurrency หรือ bitcoin นะครับผมสังเกตได้จากการที่ประเทศแคนาดาเนี่ยมีการ approve แล้วเรียบร้อยตั้งนานแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Bitcoin Spot ETF ซึ่งเป็นตัวที่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนักลงทุนกำลังรออยู่ให้ทาง SEC หรือกลตของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยยอมอนุมัติสักทีก็ต้องบอกว่าในประเทศแคนาดาเนี่ยเขาอนุมัติไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการที่นักประกอบการธุรกิจรายใหญ่คนนี้ออกมาเสนอนะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็เลยดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่ประเทศแคนาดาเนี่ยน่าจะมี reaction ที่ดีตอบกลับมาในอนาคตนั่นเองนะครับและเขาก็มีมุมมองนะครับว่าการที่ประเทศแคนาดาจะทำให้ตัว Bitcoin เป็น legal tender ได้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสสูงมากกว่าการที่รัฐอาริโซนานะครับผมยื่นเรื่องจะทำ legal tender สำหรับรัฐเขาไป เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับประเทศแคนาดาอย่างที่ได้กล่าวไปโดยสรุปนะครับว่าอย่างน้อยๆเขาก็ยอมรับ bitcoin มากกว่าทางประเทศสหรัฐอเมริกานั่นแหละ ตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลดีๆนะครับว่าตอนนี้เทรนด์กำลัง shift ไปทางนั้นนะครับผม และในข่าวถัดมานะครับก็น่าจะเป็นประเด็นโด่งดังตั้งแต่เมื่อคืนเลยทีเดียวนะครับในเรื่องการร่วมมือกันระหว่างตัวบริษัท GameStop ชื่อดังนะครับผมกับตัว Immutable X นะครับที่จะจัดตั้งร่วมกันในการเป็น partner เพื่อสร้าง NFT Marketplace นะครับผมก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่ทางหุ้น GameStop เนี่ยดูเหมือนว่าจะทำตามสิ่งที่พูดไว้เมื่อเดือนที่แล้วจริงๆ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปที่เดือนที่แล้วนะครับไอ้ทางหุ้น GameStop หรือบริษัท GameStop ตัวนี้เนี่ยเขามีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าเขากำลังจะเข้าสู่ของโลกของ NFT นะครับผมด้วยการนะครับผมอย่างแรกเลยเขาประกาศว่ามีการจ้างเกินกว่า 20 นะครับผมพนักงานใหม่นะครับเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ รวมถึงเขามองว่าเขาไม่ใช่เขามองว่าเขาบอกว่านะครับในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยจะมี partner ถึง 2 เจ้าในโลกของ blockchain นะครับที่จะมาร่วมทำเกม NFT กับเขา และนี่นะครับ Immutable X นะครับก็เป็นเจ้าแรกนะครับ และคาดว่าเดี๋ยวจะมีอีกเจ้าหนึ่งตามมานะครับผม ตรงนี้มันก็เลยส่งผลทำให้ราคาของทั้ง GameStop และ Immutable เนี่ยน่าจะขึ้นไป moon เลยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม เพราะข่าวนี้นั่นเองนะครับก็น่าสนใจเลยถูกไหมครับ ก็คือการเข้ามาร่วม co เป็น partner กันตรงนี้เนี่ยทางGameStop และทาง Immutable X เนี่ยเขาก็เคลมนะครับเขาเคลมนะครับว่าตลาดตัว NFT Marketplace ของเขาเนี่ยจะเป็นตลาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมรวมถึงนะครับรวมถึงจะไม่มีค่าแก๊สนะครับผมเป็นไงล่ะครับก็เขาเคลมไว้อย่างนั้นนะครับทำได้จริงหรือเปล่าตรงนี้แอดไม่ทราบนะครับแต่เขาเคลมเอาไว้นะครับผมก็ถือว่าเป็น movement ดีๆเลยทีเดียวนะครับและเหมาะสมกับเทรนด์ในตอนนี้เลยทีเดียวสำหรับการเข้ามาสู่บนโลก Metaverse โลก NFT นะครับสำหรับบริษัทต่างๆนะตอนนี้อันนี้ก็เลยเป็นข่าวดีๆที่แอดอยากจะแชร์กับทุกๆคนทราบไว้นะครับผมแต่ ก่อนที่จะจบข่าวนี้ไปแอดขอเสริมนิดนึงว่าไอ้หุ้น GameStop เนี่ยถ้าเกิดใครไม่ทราบนะครับ ปีที่แล้วนะครับมันมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นนะครับและส่งผลทำให้หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยตัว GameStop เนี่ยหุ้นของเขาเนี่ย drop ลงไปกว่า 70%จากราคาสูงสุดเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับ GameStop ตัวนี้นะครับแล้วก็เนื่องจากเหตุการณ์พวกนี้แหละรวมถึงนะครับผม จาก เรื่องต่างๆเนี่ยมันส่งผลทำให้การประกาศในเดือนที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าการประกาศที่บอกว่าจะจ้างพนักงานเพิ่มเกินกว่า 20 คน หรือแม้แต่จะมี partnership เข้ามาร่วมทำเกมที่เกี่ยวกับ NFT เนี่ยดูเหมือนว่านักลงทุนหรือว่าผู้ใช้บริการที่ของ GameStop เนี่ยจะไม่ค่อยตอบสนองกับข่าวนี้เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยจะรู้สึกยินดีอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมและยังจะพูดอีกนะครับว่าเนี่ยเขามีการเสริมอีกนะครับว่าเขารู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เลยที่ทาง GameStop เนี่ยไม่พูดถึงตัว Looping แล้วก็ตัว ETH Token Project Design นะครับที่คาดกันไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วมั้งครับว่าจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่ GameStop กำลังจะทำตัว NFT Marketplace แต่ว่าสุดท้ายแล้วล่าสุดหลังจากมีการประกาศตัวนี้ไปเมื่อวานนะครับผมหลังจากนั้นไม่นานนะครับทาง GameStop ก็เลยออกมาพูดเลยนะครับว่า เราเนี่ยจะไม่นำตัว blockchain โปรโตคอลอื่นใดนะครับเข้ามาร่วมกับตัว NFT Market ตัวนี้ยกเว้นเพียงแค่ Ethereum Layer 1 กับตัว Looping เท่านั้นนะครับผมจนกว่าการรวมกันระหว่าง Immutable กับตัว GameStop เนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์ ค่อยจะมี action อื่นๆ ตามมาอีกทีหลังนะครับผมยังไงตอนนี้ทุกคนวางใจได้ว่าทาง GameStop ก็จะใช้ตัว Looping แล้วก็ตัว ETH Token Project Design ตัวเนี้ยต่อไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงนะครับก็คือออกมาเน้นย้ำนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นข่าวดีของทั้งสองฝั่งนะครับระหว่าง GameStop แล้วก็ Immutable X ที่เพื่อนๆสงสัยอยู่นั่นเองนะครับผม ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็ยังอยู่บนโลกของ Metaverse หรือวงการ NFT อยู่ดีนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทาง Nintendo นะครับได้มีการมาตอบคำถามใน Live Q&A นะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความสนใจอย่างมากเลยรวมถึงมองว่ามันมีศักยภาพมากๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับโลก Metaverse นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Nintendo เนี่ยก็ดูเหมือนว่ากำลังเตรียมความพร้อมและกำลังศึกษาโลก NFT และ Metaverse เพื่อเข้าสู่โลกนั้นอยู่ เพียงแต่ว่าคำถามสำคัญนะครับสำหรับทางบริษัท Nintendo ตอนนี้ที่เป็นบริษัทเกมที่ใหญ่มากๆ ที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันในนามของผู้พัฒนาเกม Mario หรือโปเกมอนนะครับผมก็คือจริงๆแล้วคอนเซปต์ของทาง Nintendo เนี่ยคอนเซปต์ของเขาคือ เหมือนกับว่า what joy we can provide หรือก็คือเหมือนกับว่าการสร้างเกมการพัฒนาเกมของเขาจะสามารถทำยังไงให้ผู้เล่นสามารถสนุกไปกับมันได้มากที่สุดนะครับผมคือไม่ใช่เป็นเกมเล่นเพื่อหาเงินเหมือน Click to Earn ในสมัยนี้นะครับในมุมมองของเขานะตอนนี้ แต่เขามองว่าจะเล่นยังไงให้มันเป็นเกมที่มันสนุกที่สุด และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในอุตสาหกรรมเกมได้มากที่สุด ซึ่งเขาก็ปฏิบัติอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ ชั่วสมัยในอดีตมาตั้งนานแล้วนะครับ เพราะใครที่เล่นบนเกม Nintendo เนี่ยถึงแม้ว่าบางทีภาพมันอาจจะตกยุคไปบ้าง แต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละเกมที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันสนุกมากๆเลยนะครับผมถึงแม้ตัวภาพตัวกราฟิกมันจะเทียบเท่ากับเกมคอมพิวเตอร์หรือว่าเกม PlayStation Xbox อะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่ว่าต้องบอกนะครับว่าความสนุกเนี่ยมันไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นเป้าหมายของทาง Nintendo ที่กำลังศึกษาอยู่ว่าเขาจะทำยังไงนะครับให้เกมของเขาที่จะเข้ามาในโลก Metaverse เนี่ยมันตอบสนองความต้องการผู้บริโภคได้มากที่สุดนะครับผมและเนี่ยก็เลยเป็นแนวโน้มที่ดีๆ ที่อนาคตบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Nintendo เนี่ยก็คิดและคาดว่าจะเข้ามาในโลกใบนี้นะครับผมก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วก็ต้องกล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่าก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Ubisoft นะครับผมหรือแม้แต่ Konami ก็ตามนะครับเขาก็มีการเข้ามาสู่โลกของ NFT แล้วเรียบร้อยรวมถึงล่าสุดก็คือ Microsoft ถ้าใครยังจำได้ที่มีการซื้อ Activision Blizzard ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพื่อที่จะพัฒนามันให้มันเป็นตัว Metaverse Platform ในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นบริษัทเกมดังทั้งหลายเลยนะถูกไหมบริษัทเกมดังบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยมันพยายามทยอยเข้ามาหมดเลยนะครับในปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่แอดบอกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับว่าตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยดูเหมือนว่าโลก NFT โลกของเกมของ NFT ตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรเลย เกมที่มันไม่ใช่เกมนะครับผมน่าจะตายและหายจากไปหมด และเกมที่มันเป็นเกมจริงๆ ที่มาจากบริษัทใหญ่ๆ ที่มีชื่อเสียงที่เขาสามารถที่จะพัฒนาเกมตรงนี้ได้ ให้มันมีศักยภาพมากสำหรับผู้ใช้บริการเนี่ยมันจะเข้ามาแทนที่และมันจะเป็นอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งและเติบโตได้เร็วมากๆเลยนะครับตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็อย่าลืมนะครับลองเข้าไปศึกษาดูเพราะว่าเดี๋ยวจะตกเทรนด์นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มี4ข่าวเท่านี้นะครับผมและขอเสริมส่วนสุดท้ายนะครับว่าตอนนี้นะครับผมทางช่อง YouTube ของ bitdroid นะครับผมได้มีบริการให้เพื่อนๆ กดสมัครสมาชิกผู้สนับสนุนช่องแล้วในราคาเพียง 300 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง และถ้าไม่พอใจก็สามารถยกเลิกได้ในเดือนถัดไปนะครับผมเพื่อนๆสามารถดูวิดีโอคลิปตัวอย่างได้เลยนะครับจากบนหน้าช่องนะครับว่าตอนนี้นะครับสำหรับผู้สมัครสมาชิกเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษ หรือสิทธิประโยชน์อะไรที่พิเศษกว่าคนปกติบ้างนะครับผมถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถกดจอยได้เลยนะครับใต้วิดีโอตรงนี้กดจอยปุ๊บ 300 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับแถมรู้สึกผู้สมัครครั้งแรกจะได้ส่วนลดถึง 20%ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอฝากสมาชิกตรงนี้ไว้ด้วยถ้าหากใครสนใจอยากสนับสนุนกับทางช่อง YouTube ของทาง bitdroid นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ